ค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าคะวันนี้คุณครูหนิงก็มาอัปเดต สำหรับ หญ้า ซิกแนลให้กับคุณลูกค้าได้ชมได้ดูกันนะคะ สำหรับซิกแนลแปลงนี้กำลังสวยเชียวนะคะ ก็อายุเขา เดี๋ยวนะคะอายุเขาประมาณ อันนี้ประมาณ ประมาณเกือบเดือนนะคะนี่ค่ะ ประมาณเกือบเดือนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ สวย เขียวงามเลยค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ ค่ะ อันนี้สวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าคะอวบๆอันๆเลยค่ะอ่า หนิงให้ คุณลูกค้าดูใกล้ๆเลยนะคะว่าซิกแนลเขาเป็นอย่างไรนะคะ นี้หนิงเอาออกมาจากกรมปศุสัตว์นะคะะคุณลูกค้าอาจจะยังไม่เคยรู้จักพันธุ์นี้ก็ได้ค่ะหนิงเอาออกมาจากกรมปศุสัตว์นะคะ สวยมากเลยนะคะแล้วก็ลูกค้า ก็หลายร้อยท่านก็ ก็มาเอาพันธุ์หญ้าซิกแนลกับหนิงไปไปปลูกเยอะแล้วนะคะไปขยายพันธุ์ไปปลูกเยอะมากแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคุณลูกค้าคะ อยากบอกว่ามันงามจริงๆค่ะซิกแนลนะคะโปรตีนนะคะไม่ต่างกันไม่ห่างกันเท่าไหร่กับแพงโกล่านะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปหนิงจะ หนิงจะ พาไปอัปเดตแพงโกล่านะคะแพงโกล่าจะอยู่ผืนข้างบนโน้นนะคะไกลๆโน้นนะคะแต่โซนเนี้ย โซนเนี้ยเขียวๆแถวๆนี้ก็คือซิกแนลนะคะแล้วก็จะมีแพงโกล่าอีกมุมทางโน้นนะคะแปลงทางโน้นนะคะอันนี้คืออยากให้คุณลูกค้าได้ดูว่ายังไม่ถึงเดือนนะคะยังไม่ถึงสามสิบวันนะคะเนี่ย คือซิกแนลเขาจะ ขึ้นสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ อ่า ให้คุณลูกค้าดู ใกล้ๆนะคะ หนิงเพิ่งตัดหญ้าให้กับ วัวนะคะ ก็เลยเป็นหอบๆเหนื่อยๆหน่อยนะคะอันนี้ก็คือ ซิกแนลนะคะ ซิกแนลเลื้อยนะคะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะวิธีขั้นตอนการปลูกนะคะก็เหมือนแพงโกล่าทุกอย่างเลยนะคะแต่การดูแลนั้นจะแตกต่างจากแพงโกล่าหน่อยนะคะก็คือว่า เขาดูแลง่ายกว่าแพงโกล่าค่ะแพงโกล่าเนี้ยต้องประคบประหงมเอาอกเอาใจเขาหน่อยนะคะดูแลเป็นพิเศษนะคะแพงโกล่าถ้างั้นก็ ไปไม่รอดนะคะ แต่แพงโกล่านั้นโปรตีนเขาจะอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนซิกแนวเลื้อยนั้นจะอยู่ประมาณเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะตีไปเลยเลขกลมๆก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะห่างจาก หญ้าแพงโกล่าแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะคะโปรตีนไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าถามว่า วัวชอบตัวไหนมากกว่ากันนะคะวัวกินหมด ค่ะทั้งแพงโกล่าทั้งซิกแนล นะคะ เนี่ยค่ะซิกแนลเวลาเขาอวบๆอันๆแล้วเขายาวมากเขาเขาก็จะล้มแบบนี้นะคะใบเขาใหญ่อยู่นะคะนี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อันนั้น นั้นวัวเดี๋ยวให้ชมค่ะวัว ของญาติญาตินะคะด้านข้าง <laughs> แต่ไม่กล้าข้ามมานะคะเขามี เขามี ลวดไฟฟ้าอยู่นะคะ เคยปีที่แล้วเคยข้ามมาแล้ว วิ่งมาใส่ สวนหญ้าหนิงเต็มเลยค่ะ ตอนนี้เขาล้อมแบบรัดกุมนะคะเป็นลูกเป็นหลานของคุณพ่อหนิงเองนะคะ เนี่ยค่ะอยากบอกว่าตรงนี้ ซิกแนลเขาสวยมากเลย เขาอวบมากอะค่ะคือถ้าอวบมากเห็นไหมคะเขาจะล้มแต่ล้มไปเนี่ยไม่ใช่ว่ารากเขาจะออกยึดพื้นไปต่อนะคะเขาจะยาวไปเรื่อยๆค่ะอ่าซิกแนลเนี้ย เขาจะอยู่กับน้ำได้นะคะชอบน้ำคือถ้าน้ำขังเนี่ยเขาจะเลื้อยไปเรื่อยๆนะคะเขาจะยาวเจริญเติบโตเรื่อยๆเลยค่ะ แตกต่างจาก แพงโกล่า อย่างเดียวนะคะก็คือเรื่องน้ำขังอันนี้คือน้ำขังนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็ยาวของเขาไปเรื่อยๆนะคะ อ่าเดี๋ยวหนิงจะพา เดินขึ้นไปดู แปลงข้างบนนะคะเนี่ยค่ะ ดูขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปดูฝั่งโน้นด้วยนะคะ ฝั่งโน้นด้วยค่ะ ซิกแนลฝั่งโน้นก็คือพร้อมตัดแล้วนะคะฝั่งนี้ยังนะคะแล้วก็ตัดให้วัวบ้างแล้วนะคะ นะคะ ล้ม ระเนระนาดเลย ค่ะ เนี่ย เท่า เท่า เท่าเข่าหนิงแล้ว นะคะไม่ถึงเดือน ไม่ถึงเดือนนะคะเท่าเข่าแล้ว นี่ตัดค่ะ ก็คือสามสิบวันอะ ไม่ถึงสามสิบวันเราก็ดู สภาพหญ้าเราด้วยนะคะว่าพอตัดไหมเนาะ เนี่ยค่ะ หนิงจะตัดวันละประมาณสองร้อยกิโลให้กับวัวนะคะ ฝั่งนี้หนิงหนิงตัดให้วัวนะคะ มีการเข้าวัวอ่ะเราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ แปลง แปลงนี้นะคะ คุณลูกค้าคะแปลงนี้หนิงพร้อมตัดแล้วก็จัดคิวลูกค้าลงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ ยังรับ คุณลูกค้าอยู่นะคะ ว่า คือถ้าตัดก็เป็นประมาณเป็นสิบสิบตันนะคะ อันนี้ก็ตัดไปหลายตันแล้ว อย่างเมื่อเช้าเนี้ย ก็ตัดไป สามสี่ร้อยกิโลนะคะ โอ้ยหอบ วันนี้ วันนี้ทำงานเองเลยกับคุณตานะคะเพราะรับออเดอร์ไม่เยอะนะคะ แล้วก็วันนี้หนิงก็จะมีจัดส่งเคอรี่ด้วยนะคะ เคอรี่ทั้งหญ้าซิกแนลหญ้าแพงโกล่านะคะเมื่อวานก็จัดส่งไปนะคะคือหนิงจัดส่งทุกวันเลยนะคะสำหรับจัดส่งเคอรี่รับทุกวันเลยนะคะก็ตัดยอดอ่าช่วงบ่าย เต็มที่น่าจะบ่ายสามนะคะถ้าเลยนั้น หนิงก็จะเป็นวันใหม่นะคะอันนี้คือ ซิกแนลนะคะ ซิกแนลนะคะ อ่า อันนี้เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์หญ้าที่หนิงพร้อมขายให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้า โซน โอโซนอีสานเนี่ย มารับกับหนิงเยอะนะคะก็ทั้งไล่ไปเลยค่ะ อุบลอุดรขอนแก่นสารคามมุกดาหาร นะคะสกลนครกาฬสินธุ์บึงกาฬ อ่ะ บุรีรัมย์สุรินทร์โคราชนะคะ อ่าภาคเหนือภาคใต้ภาคใต้จะมากกว่าภาคเหนือค่ะที่ออเดอร์หนิงอ่าสำหรับให้หนิงจัดส่งเคอรี่นะคะอ่า โซนไกลๆนะคะก็ส่วนมากจะให้หนิงจัดส่งเคอรี่ให้นะคะ ทั้งหญ้าซิกแนลเลื้อยแล้วก็ หญ้าแพงโกล่านะคะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้หนิงจะ ให้ทุกท่าน ได้ชมได้ดู แค่ อ่า ซิกแนลเลื้อยนะคะคลิป หน้านี่เดี๋ยวหนิงหนิงจะเอาลงตามๆกันเนี่ยก็คือเป็นเป็นแพงโกล่านะคะว่าอยากให้คุณลูกค้าเห็นความแตกต่างนะคะ จริงๆแล้วซิกแนวเลื้อยเนี่ย ถ้าหน้าฝนนะคะ ถ้าหน้าฝนหนิงสูงร้อยหกสิบเอ็ดนะคะถ้าเรา ดึงลำต้นมันขึ้นอย่างนี้มันนอนอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะ ถ้าหนิงดึงลำต้นขึ้นอย่างนี้เขาจะยาวเท่าไหล่หนิงเลยนะคะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของซิกแนวเลื้อยนะคะเขาสวยมากเขายาวมากค่ะ นะคะ ยาวมากเลยนะคะ นะคะ โปรตีนไม่ต่างกัน กับแพงโกล่านะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ นี่เขาเป็นฤดู อ่า หนาวฤดูร้อนนะคะเขาก็เลยไม่ยาวมากนะคะ แต่ถ้า ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยจะยาวเท่าไหร่หนิงเลยนะคะหนิงสูงร้อยหกสิบ เอ็ดนะคะ อันนี้ก็คือหนิงพร้อมให้คุณลูกค้าแล้วนะคะก็เริ่มนัดคุณลูกค้าแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าถามว่า ยังมี พันหญ้าไหมมีค่ะยังรับอยู่นะคะก็ติดต่อหนิงเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์หนิงจะขึ้นอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สอบถามข้อมูลกับหนิงได้ค่ะวันนี้หนิงมาอัปเดตให้กับทุกๆท่านให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ